ก็ได้อยู่สี่ห้าแสนห้าแสนกว่าบาท
ตอนนั้นท่านรับไปกี่องค์
ตอนนั้นรับไป ห้าร้อยองค์
ห้าร้อย ของส่วนตัวนะคะ นี่เป็นสมบัติส่วนตัวอันนี้ของวัดนะคะ จากคนวันเกิดมาจับแตะกันเอาแตะ แตะต่อต่อกันค่ะ สาธุค่ะ ค่ะนิมนต์ค่ะพระคุณเจ้าสวยมากเลยเห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวตรวจน้ำตรวจน้ำแล้วเดี๋ยวจะได้ประชาชนเข้าต่อ
รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
สตุมาเตภวัต
วันดาริเลสเนจัง
วุ
ธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาธิคาจติอายุงทัตวา
พลัง
วันนาสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต
นะครับ test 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 test
มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดกุฎีทอง ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดกุฎีทองนี่ก็เป็น วัดเก่าแก่วัดหนึ่งใน อยุธยานะมีมี อายุมา เก้าร้อยกว่าปี เกิน เก้าร้อยหกสิบ ปี นะ ใน ตั้งแต่น่าจะเป็นก่อนอโยธยาด้วยซ้ำ นะ แล้วก็ ก็ ชำรุดทรุดโทรมมาตามสงคราม มีเหตุสงครามสองครั้ง เสียกรุงครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง แล้วก็ประวัติก็บูรณะมาหลายครั้ง จนล่าสุด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นการบูรณะครั้งสุดท้าย ซึ่งก็กี่ปีแล้ว ห้าสิบปีได้ละ ตอนนี้โบสถ์ พระอุโบสถก็ชำรุดทรุดโทรม นะ มีบางครั้งมีหลังคารั่ว นะ นะ ภายใน ก็ยังดูดี อยู่บางส่วน มีหลังคารั่ว มีรังนก ซึ่งมันสูงอ่ะ มันจะขึ้นไป ทำอะไรมันยาก แล้วตอนนี้ก็ขึ้น ขึ้นอยู่เป็นมรดกโลกขึ้นอยู่กับกรมศิลปากรและ
อืม
เป็นโบราณสถาน การเราที่เราจะบูรณะอะไรไปเนี่ย ก็ต้องขออนุญาตกรมศิลปากรก่อน แต่ตอนนี้เราก็ทำเรื่องไปแล้ว ทำเรื่องไปบูรณะอุโบสถ นะ แล้วก็สร้างวิหารคดเพื่อ ตั้งรูปหลวงปู่หลวงพ่อต่างๆ วัดกุฎีทองเนี่ย
อ๋อ
ขัวขัว
ที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสเลย
อ่า ขัวตาแสงเนี่ย เป็นอดีตอาจารย์ของสมเด็จโต
อืม
เคยไปอยู่ นะ แล้วก็สมเด็จโตก็ตามไปอยู่ทีหลัง นะ นะ แล้วก็ประวัติก็ น่าสนใจทีเดียว
ครับ
นะ ในสมัย พระเจ้าปราสาททองอ่ะ เดิมเดิมท่านชื่อว่าพระองค์ไหล
ครับ
นะ เดิมท่านชื่อว่าพระองค์ไหล ท่านก็เป็นลูก ของ น่าจะเป็นสนมนะ
ครับ
เอ่อ เขาก็ไปผ่านไปทางวัดกุฎีทองแล้วไปดูดวงกับ เจ้าวาด เจ้าวาดชื่ออะไรนะ หลวงพ่อดีหรือจำน่าจะใช่ เจ้าวาดเขาก็บอกว่าเนี่ยต่อไป อาจจะ ต่อไปจะได้เป็นกษัตริย์ พระองค์ไรก็ตกใจบอกว่าเขาจะเป็นได้ยังไงเขาไม่ใช่ลูกโดย
เจ้า
อ่า
เชื้อพระวงศ์
อ่าเขาเป็นลูก สนมอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะแล้วไปแล้วต่อมาท่านก็ได้เป็นกษัตริย์จริงๆชื่อว่าพระเจ้าปราสาททอง
อืม
ท่านก็มา บูรณะวัดกุฎีทอง มาทำเขาเรียกทำกุฏิมั้ยกุฏิลงรักปิดทองประมาณเนี้ย
วัตถุประสงค์ที่มาในวันนี้ครับพระอาจารย์
ก็ ทราบข่าวจากลูกศิษย์ว่า เอ่อทาง ที่เนี่ย
ผอฟ้า
ผอ.ฟ้านะ
ช่องฟ้าให้ทีวี
จะ ช่องฟ้าให้ทีวีก็จะ มีโครงการ ร่วมบุญกับวัดต่างๆที่จะบูรณะวัด
ครับ
นะแล้วก็เขาก็พามา พอพามาดู มาเห็นสถานที่แล้วก็ตกใจนะ
ครับ
ก็มีมีของ สมเด็จโต
อืมเก็บไว้มากเลย
เก็บไว้เยอะเยอะที่สุดเลยอ่ะเยอะเยอะจนไม่รู้จะใช้คำไหน นะ
อาจารย์มีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็ขนลุกอะนะ เพราะเราก็ศรัทธาอยู่แล้วนะ พระสงฆ์ร้อยทั้งร้อยก็ศรัทธาเนี่ยนะ อ่าหลวงอ่าสององค์เนี่ยไม่หนีไปไหนละสององค์เนี่ย เออก็มันก็ ตรงกับวัตถุประสงค์แล้วก็ตรงกับที่วัดด้วย มันเหมือนกับมีอะไรมาผูกกันนะ เออเรื่องสมเด็จโตพอที่วัดก็มีตำนานของสมเด็จโต ที่วัดกุฎีทองอาตมาทุกจุดนะที่ทุกจุดเลยเราก็จะมีรูป สมเด็จโต อาตมาหามาแขวนไว้ เต็มไปหมด อ่าวันนี้ก็นัดผอ.ฟ้าก็นัดมารับ พระเครื่องของสมเด็จโต เพื่อนำไป ให้ญาติโยมทั้งหลายมาร่วมบุญเพื่อพัฒนาพระอุโบสถ นะ และข้อมูลตรงนี้แต่มาร่วมบุญจำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรายังไม่มีข้อมูล นะ สำหรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธานะอยากร่วมบุญมาบูรณะวัดกุฎีทองนะซึ่งมีหลายส่วนที่ เราบูรณะไม่ว่าเป็นพระอุโบสถวิหารโคตรกุฏิสงฆ์หอระฆังนะ สามารถมาร่วมบุญกับบัญชีวัดโดยตรงนะบัญชีของวัดโดยตรง ชื่อบัญชีวัดกุฎีทอง ธนาคารกรุงไทย สาขาอยุธยา เลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าห้าแปด สามสองหนึ่ง
สำหรับเบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อ ถ้าถ้ามีอะไรที่ไม่ กลัวจะไม่สบายใจในการทำบุญโทรมาหาอาตมาได้ นะ เบอร์เบอร์โทรศัพท์อาตมาศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ หก ห้า สี่